หล่อเฉยๆอย่างไงเนี่ยนะ
ไปท่องให้ได้นะเออเพลงอมตะนะครับเอาละวันนี้นะครับแฟนคลับ
ยืนให้กำลังใจครับ
วันนี้ของทั้งพี่หม่ำทั้งแซคชุมแพมาเยอะละนะครับ
พี่หม่ำมาถึงแล้วด้วยนะ
นะครับมาถึงแล้ว
มามามาแล้วด้วยครับ
มาแล้ว
มาแล้วด้วยครับ
โอ้ทำไม
อ้าวปรบมือให้กับพี่หม่ำจ๊กมกพร้อมทีมงานด้วยครับ
ครับ
ก็มีแต่ลูกแต่หลานลูกศิษย์ลูกหานะครับวันนี้ก็พี่ดำคุณทศพลแล้วก็เมื่อกี้ร้องกี่เพลงแล้วเนี่ยสามสาม
ครับผม สามสามแล้วเอาละล่ำลากันไปก่อนกันแล้วกันพี่หม่ำ
สามเพลงแล้ว เอาก็ดีแล้วก็ไปที่ไปเลย เยอะๆก็ไปเลยไปไปโชคดีโชคดีไปไปรับเออ
ก่อนนะ ครับผม
ครับ
ไอ้ทศพล
ครับ
เอาเอาเอาตังค์เข้ารถกับพ่อไปพดอยู่ตรงนั้นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะ
เอ่อพ่อพ่อแกเสียแล้วพี่
พ่อก็นั่งอยู่นั่นน่ะ อะไรนะ
พ่อเสียแล้ว
โอ้กูซ่อมให้แล้ว
โอ้โถไม่ใช่รถ
ครับ
โถซ่อมคนได้
วันนี้ก็มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาตอนนี้
แม่
ครับ
มากันเยอะมากผมก็อัดอัดรายการก็รีบมาเลยครับไม่ได้ไปเปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าเลย
เยอะครับ ครับ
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 เก้าอี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบเงินเข้าวัด
ใช่เปล่าเข้าโอบะเปล่า
เข้าวัดพี่ โถพี่จะพูดอย่างนี้มันเพิ่งมีข่าวไม่ดีอยู่
เออ
ก็
นายกบอกผมเครียดชิบหายนอนไม่หลับ
ก็น่าก็ ก็หน้าตามึงไม่น่าไว้ใจแล้วไอ้เวน
ไอเราก็มาเขี่ยให้เป็นไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูนับโต๊ะก่อนวะ
เออ ครับ
นับโต๊ะ
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
อันนี้
นับทำนับทำไม
กูนับไว้ก่อนเผื่อไอโอบะมันอม
<laughs> นับไม่ถ้วนหรอก
เออ
ครับ มาจากเชียงรายเหรอครับ เออยายคนนี้เขาเป็นใครอ่ะ
เอออย่าไปยุ่งพี่
แฟนคลับเรา
แฟนคลับเขาชอบพี่เขาแซว
อะไรนะ เหรอโอ้
เออ
ครับครับวันนี้ คุณแม่มาใครอ่ะ มาคนเดียวเหรอ
มามาหาเอาข้างหน้า
ครับ
อะไรนะ
มาหาเอาข้างหน้า
โอ้รุ่นนี้มีแต่ลมแล้วพี่เฮ้ย รุ่นนี้มีแต่ลมแล้วฟู่ฟู่ฟู่แล้ว
โอ้โหพูดซะเห็นภาพ
ครับ
คนคนนั้นไม่ใช่งูเห่าที่มีฟู่ฟู่ฟู่
ยี่สิบบาท
ครับ
ครับ
สิบสิบตัวสิบตัวสิบตัวสอง
แต่
สอง
ร้อย
สองร้อยฮะ
ร้อย
ยี่สิบสามสิบ
อ่า
สี่สิบหกสิบ
ครับ
ประมาณสี่พัน
เอ๊ะคนบ้าเนี่ยมันเช็คถึงขนาดนั้น
สิบ กูกลัวเงินหาย
ครับ
เงินเข้าวัดไปบำรุงเด็กๆแล้วเข้าโรงเรียนด้วย
ครับพี่
ใช่
กลัวกลัวกลัวเงินหาย
ใช่ ครับ
เดี๋ยวกูจะบริจาคเพิ่มสักห้าหมื่นว่ะ
โอ้โห
โอ้ได้เลยพี่ได้เลย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ปรบมือกับพี่หม่ำจ๊กมกนะครับห้าหมื่นบาท
มึงอย่าเฮ้ย มึงอย่าเพิ่งสิเพื่อเพื่อกูพูดเล่น
เอาก็พี่ ก็พี่พูดจริงตลอดไม่เคยพูดเล่น
บ้าวันนี้กูจะพูดเล่นก็ได้ มึงพวกมึงจริงจังเหลือเกินกูกูอาจจะพูดเล่นก็ได้อ่ะมาอีกตัวแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เป็นเป็นสี่สี่พันสี่พันสี่สิบ
โอ้โหนี่เช็คละเอียดเลยเหรอ
สี่พันสี่สิบ
ครับเช็คเลย
โอ้ยสี่ตัวสี่ตัวสี่พันแปดสิบ
อ่า
สี่พันแปดสิบแล้ว
ครับ
ครับ
เรียบร้อย
อ่ะ
เอออันนี้เอาเอาเสือมาไม่ได้ซื้อเก้าอี้เลยครับ
ไม่ได้ซื้อ
เอาเอาออกไปเลยครับออกไปเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เขาอยากนั่งพื้น
เพ่ คนดูยิ่งไม่ค่อยเยอะอยู่เดี๋ยวก็ไม่มีคนมาดูหรอก
เออ
ไม่ได้ครับมันต้องยี่สิบบาท
อ่ะ
ไม่ไอ
เดี๋ยวเขาไปทำบุญทั้งอื่น
ใคร
ครับ
ใครว่าเอาเก้าอี้มาสี่ตัวที่ตรงนั้นน่ะ
อันนี้เขาเสียเงินแล้วไม่ได้ต้องไปเอาจากตรงนู้น
เออ
เอามาสี่ตัวที่นี่กี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับ เออ เอาแล้ว
นี่นี่มามา
หกคนเอาอะไรวะ
ครับโอ้ยมาแล้ว
ฟักตังค์ไม่ได้ฟักปืน
อ๋ออ๋ออ๋อครับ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 
ขอบคุณครับ
ยี่สิบมามาคนเดียวใช่ไหม มากับเมียอ่ะมา
มากับเมีย
เออ
กับเมียก็อีกยี่สิบสิ
เอาอีกเอาอีก
อ๋อตัวละยี่สิบ
เออตัวละยี่สิบเอาไปเอา
เออ
เออ
ไปเอาสองตัวเลย
เออ
ตังค์หมดแล้ว
ตังค์หมดแล้วอ่ะไปดูด้านข้างนู่น ตังค์หมดแล้วไปดูด้านข้างนู่นเฮ้ยที่นี่คนอีสานก็มีด้วยเหรอวะ
โอ้ยอยู่ทุกที่พี่
มี
เหรอ
คนบ้านเราอยู่ทุกที่ อยู่ทุกที่
เออเออเออ
เดี๋ยวนะตังตังตัง
เอออะไรอะไร
โอ้โหสี่สิบพี่ยังอมอีกเนาะ
โอ้โห
โอ้โถแล้วจะบริจาคห้าหมื่น สี่สิบยังใส่กระเป๋าเลยเนี่ย
กู กูอุตส่าห์พูดถ่วงแล้วมึงยิ่งมามองมือกูอีก
อะ
ครับครับ
อะไรครับ
อะไรนะ
เชียงราย
ไปเชียงรายกลับมาแล้วครับ
ครับ
กลับมาแล้วครับ
ครับ
คนแถวนี้เป็นอะไรวะกันแน่กันแหนกูเหลือเกินวะ
เขาดูทีวีเขาติดตามพี่เขาเลยแซว
อ๋อ อ๋อเหรอมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อ่า ครับ
อะไรนะ
ผู้สาวเจ้าอยู่เชียงราย
เออ
ผู้สาวอยู่เชียงราย
เออเขาบอกเลี้ยงให้ดีแน่
ครับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้สองตัวเมื่อกี้ไปเอาเก้าอี้ยังอ่ะ นี่ต้องเอาตังค์ให้ใครอ่ะ
เอาเนี่ยเดี๋ยวให้คณะกรรมการเลย
กูไม่ค่อยเชื่อใจใครสักคนเลย
อ่า อ่าคณะกรรมการขึ้นมารับตังค์เลย
นะฮะ
นี่
เชิญเลยครับนี่กรรมการ
คุณมุกคุณมุก
คุณมุกนะครับ
ครับ เออ
นี่โอ้
โอ้โห
โอ้โห
โห ถ้าก้มอย่างนี้แล้วกราบหำกูเลยดีกว่า
เสือก
อ่าอ่านี่ก็
ก้มก้มลงไปต่ำหัวแตกไม่รู้ด้วย
ครับเอาไปไหนล่ะเฮ้ย
ครับ
จะไปไหนล่ะ
ใจ
เออหัวหน้าหม่ำยังไม่ร้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนักร้องขึ้นมาต่อ
ได้ตังค์นะพี่หม่ำอยู่ได้ตังค์นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต่อนะเออ
เออ
หัวหน้าหม่ำน่า
มามา
ขี้หมูขี้หมามีคนละพันสองพันนั่นแหละพี่หม่ำให้อะ
อิจฉามันอ่ะ เออ
ไอ้ไอ้
ผู้ใดอ่ะ
อ่ะ
อันนี้อันนี้กูจะบอกให้ฟังเด้ออีสาสมิน
อีสามบอก
อีสาน เพื่อนที่เรื่องดินเทา
ไม่มีค่ะไม่มีใช่
ยังไม่มีค่ายเลยครับ
เป็นหมอทำขวัญด้วยไหม
ค่ะ
อะไรนะ
อืมไม่ไม่
เป็นหมอทำขวัญด้วยหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่
อ๋อไม่ใช่
เปล่าเนาะ
ใช่
อ๋อ
ไม่มีค่ายนี่ในห้างยุ้งข้าวเรคคอร์ด
ครับนี่ยังไม่มีค่ายจริงเหรอ
เนี่ย
ไม่มีค่ะจริงๆค่ะ
เออแล้วเรียนอยู่เหรอ
อยู่ปีสองค่ะ
อยู่ปีสองเหรอ
ครับ
มีค่าเทอมหรือยัง
เอาแล้ว
เออจะเลี้ยงอีกแล้วตั้งแต่เชียงรายแล้วเนี่ย
ครับ ไม่มีค่าเทอม
ไม่มีค่าเทอม
มาเอากับผม
ไปเอากับพี่หม่ำเลย
ไม่มีรถ มาเอากับผม
ครับ
ไม่มีบ้านมาเอากับผม
ครับ
ไม่มีลูกมาเอากับผม
มาเอากับพี่
เอาเอาฝังได้ฝากตัวเลยลูก
เออ
ค่ะหนูชื่อจิ๊บพัชรินนะคะตอนนี้ศึกษาอยู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีค่ะมาจากจังหวัดสระบุรีเนาะ
มาไกลด้วย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับอ่า
ขอบคุณค่
จ้าขอบคุณ
ครับ
ะ
มากจ้าน้องอ่าขอบคุณจ้า
จิ๊บพัชริน ครับ ขอบคุณมากครับ
ไปรับก่อน
ถ้าเดาไม่ผิดเด็กคนนี้น่าจะเป็นกระสือ
ทำไมอ่ะ
ฟังเนื้อกับตัวหัวไม่เอา
อ้าว ฝากนักร้องอีกสักท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจากค่ายจากค่ายผม
ครับ ใครยุ้งข้าวเลยเหรอ
ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับนพสิทธิ์สุวรรณมณีครับไก่จ๋าครับผมเจ้าของในค่าย
โอ้โห เบอร์หนึ่งของยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ นพสิทธิ์
สุวรรณมณีครับ
โอ้สุดยอด
นพสิทธิ์สุวรรณมณี
ไม่ง้อกลางเวทีด้วย
ใครจะ ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไปไป
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวสิเบอร์หนึ่งยุงข้าว
เอ่อ
เออ
เอ่อท่านในห้างครับ
พงมณีอะไรนะ
เอ่อนพประสิทธิ์
นกประสิทธิ์อะไร
ในห้างครับเบอร์หนึ่งยังร้องขนาดนี้ค่ายจะไปรอดไหมครับ
ต้องต้องขออภัยด้วยครับเขาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครั้งแรกครับผม
ครับ ครับ
เขาเลยตื่น
ประมาประมา
ประมาไปครับ
อ๋อปกติในห้องบันทึกเสียงนี่เสียงดี
เสียงดีครับเขาตื่นคนครับเห็นคนเยอะเขาตื่นคนครับอ้าวว่าไงครับ
ครับ โอ้
ครับ
อ๋อครับครับขอบคุณมากครับ
โอ้ย
โอ้ให้
ไม่ไม่ได้ให้กูดีกว่า
ไม่ไม่ ดูเขาให้ใครดู
เออ
นี่เป็นไง
นึกว่าให้ใคร
นี่
ให้ใคร
เออ
ทหารเกณฑ์รุ่นเดียวกัน
โอ้
กระเทยอ่ะ
เอาเนี่ยนะ ได้เท่าไหร่ยี่สิบเลยใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โหนี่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 
นี่ เล่จากพี่มัมเนี่ย
อ้าว เราไปเอาข้างล่างอีกสองพันผ่าผ่ายังเนี่ย ยังไม่ผ่านะเอาไปห้าพันผ่าไข่ออกข้างนึงก่อน
เฮ้ย
เอาแล้วอีกข้างอ่ะ
อีกข้างนึงค่อยผ่าทีหลัง
เงินไม่พอ
เงินไม่พออ้าวอีกคนนึงเลยครับ
ครับ
นักร้องท่านต่อไปครับผม
ครับเอาเอามา
อันนี้คืออะไรครับ
เอามา
ครับ
อะไรนะครับ
ทำบุญ
ฝากทำบุญด้วยนะครับ
ครับ
ทำไมไม่ไปใส่บาตรตรงนั้นมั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 นไม่เดือดร้อนกูเหรอครับ
เขาอยากเขาอยากร่วมบุญกับพี่
เขาเป็นยูทูบเบอร์เขาเป็นยูทูบเบอร์
อ๋อเหรอครับ
เอออยากร่วมบุญกับพี่
เดี๋ยว กูต้องเอานี่ไปใส่ตรงนู้นด้วยใช่ไหม
ครับเรามีคณะกรรมการ
เดี๋ยวก็มากลาง
เอามาถ่ายถ่ายถ่าย
อ่ะอ่ะอ่ะถ่าย
นะฮะ
ครับเออ เออ ถ่ายซะ
นี่ทำไมเราต้องมารอให้เขามาทำอะไรกันตรงนี้นะครับ
เขาถ่ายซุปเปอร์ตา
อะไรนะครับจับมือด้วยเหรอครับแม่ผมว่าจับหำดีกว่าครับผม
อ่ะ
เอ้ย
แหมพ่อใหญ่ยาว
อ่าเอานี่เอาเงินพวกเรากองกลาง
อ่ะ
เออครับ
เออเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ห้าร้อยใช่ไหมห้าร้อยยี่สิบเหรอ
ห้าร้อยยี่สิบใช่
ใช่ป่ะ เอาเอาทำบุญด้วยยี่สิบสิทำบุญด้วยยี่สิบเอ้ยทำบุญด้วยยี่สิบ
ครับ
พี่มุก
เจมุกเจมุกมา
เจมุกเจมุก
เจมุกเออยี่สิบเออห้าร้อยเก็บไว้เออ
เออ
อืม
โอ้โหนมกระเทยยังดูอีก
นม นมนมใหญ่กับเจมุกด้วย อ่าอ่ามีใครอีก
ครับไข่ฝอยทอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดนเซอร์มีชุดเดียวเหรอ
มีหลายชุดนะฮะ
งั้นงั้นก็เปลี่ยนชุดสิ
มีกี่ชุดลูกมีกี่ชุดลูกมีกี่ทีมสองทีม
มีสองทีม
อ่ะ อ่ะงั้นมึงพวกมึงลงก่อน
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
อ่ะเดี๋ยวทีมต่อไป
ทีมที่แม่งสักสักลายกันทุกคนเลย
แต่ทีมเนี้ยน่าเอาไว้หัวหน้า
โอ้หน้าตาดีคน
ทำไม
ขนจักแร้มันยาวกว่าหนวดกูอีก
นี้
นี่ก็ช่างสังเกตนะพี่คม
ไอ้นี่ก็ดูละเอียดเหลือเกิน อ้าวใครต่อครับ
ใครฝอยทอง
ศิลปินท่านต่อไปครับขอเสียงตบมือกับเกียรติชัยไตรเทพ
เชิญเลยครับ
นี่
เกียรติชัยไกรเทพ ครับ
หุ่นนักร้องเลยวะเนี่ย
เหมือนเจ้ามือไฮโล
เออ มันท่านแต่งตัวไม่เหมือนนักร้องอ่ะแต่งตัวมันมาแจกแจกไพ่แจกไฮโลอ่ะ
เหมือนมือปืนยิงสุรพล
ฟังตชด แล้วนปภ อยากร้องไห้มาอยู่ป่าเขาลำเนาไพร กอดคอร่วมตายกับตชด
ครับ
จากดอยไปลาคงไม่กลับมาแล้วละนอ
กล้วยดุยดีกว่า
ได้ข่าวว่ามีคู่ครอทิ้งน
โอ้ย
ปภ ให้อยู่เดียวได้
เบอร์สองยุ้งข้าว
อยากลงจากดอยหรือก็ลงไป แสนยาก
เที่ยวเดียวนะครับไม่ไม่มีสโลนะครับ
น ปภ หน้าที่มีมากต้องคอยปกปักโพยภัย เห็นแต่หลังคาของบ้านแก้วตา รำไร อยากไปหาแทบขาดใจทิ้งไปไม่ได้ได้แต่ยืนมอง สาวดอยใจดำ ไม่ฝากข้าวน้ำเลยหนอแม้นใครสงสาร แล้วก็พบตชด ช่วยควักข้าวของ ไม่เห็นรอยยิ้มก็ขอให้อิ่ม ปากท้องพี่นอปอพอขอร้องเพราะสาวดอยน้องไม่ค่อยเห็นใจ ยกมือพนม ท่านเจ้ากรมผู้ใจดีนึกว่าเมตตา ผมนี่หาคนปราณีผมหน่อยได้ไหม ไม่ได้สาวดอยท่านช่วยผมหน่อยเป็นไร แม้เสร็จศึกลงวันไหน ขอนางสาวไทยให้ผมสักคน
โอเค ครับ
เบอร์สองของยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ
ครับ
ครับก็ขอบคุณพี่พี่อะไรนะ
เกียรติชัย
เกียรติชัยนะครับผมว่าพี่ต้องทำบุญเยอะๆพี่พี่เชื่อผม
เอาทำไมครับ
เผื่อเสียงจะดีกว่านี้อีกขึ้นเยอะๆเลย พี่มีสักร้อยไหม
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ ไม่เป็นไรครับพี่อีกสักเพลงไหมครับพี่
เออพอแล้วมั้ง
อะไรนะอะไรนะครับ โอ้ผมว่าพอผมว่า
พอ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 
เผื่อเผื่อนักร้องคนอื่นนะครับอีกอีกเดี๋ยวรอบหลังขึ้นอีกได้ไหมครับ
ครับอ๋อ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ ครับ
เสียงตบมือให้พี่เกียรติชัยไตรเทพด้วยครับ
เอ่อ
ครับผมโอ้โหสุดยอดมากครับครับ
ผม
ครับ
ครับอ้าวนี่เลยมา
อ่า
นี่อ่าครับ
เออ
อ่ะทำบุญ
จับมือครับโอเคครับ
ร่วมทำบุญกันได้นะครับกับหัวหน้าหม่ำนะครับตรงนี้
ครับครับ
ครับ
นะฮะ
อะไรนะครับ
ครับอาถ่ายรูปเออ
โอ้ยสี่สิบบาทเนาะ
เออ
โธ่ เอาไปก่อน เออนะฮะ
เออ
เมียไม่ได้มา มันเมาเบียร์แล้วอีเวนนั่นน่ะ <laughs> เมาแล้วหาเรื่องแต่กูอีสัตว์
เนี่ยพอเขาไม่มาพูดไปด่าไปว่าเขาเงี้ยเราอะ
เอาใครจะใส่มาใส่ได้ที่ผมเอามาอีกแล้วมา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 
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่นี่นี่โอ้
อ่ะ ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
เอาถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้ก่อน
อย่า อย่าอย่า
ครับ
นะครับ
อย่าร้องลูกอย่าร้องลูกหันหน้าหันหน้าที่เอาห
เออั
นหน้าเข้ากล้องเออ
เออนะฮะ
อะไรนะ
ครับ
ไม่ได้มา ถ่ายรูปด้วยเหรอ
ครับ
เอาถ่ายไปแล้วใช่ไหม ครับครับครับ เอาถ่ายให้ไหม ไปไหนก็ไปไปเมาแล้วไอ้ตัวเอง
ขนาดเมายังจำได้ว่าเชียงราย
เออ
หัวหน้าหม่ำเมื่อกี้บอกว่าเสื่อผืนนี้นั่งกันสี่ห้าคนเนี่ย
เออไม่มีเก้าอี้ด้วย
ไม่มีเก้าอี้ด้วย ดูสิ
เอามาสี่สิบพออ่ะ
มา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 
เกี่ยงกันแล้วว่าใครจะจ่าย
แล้วพอบอกว่าสี่สิบปั๊บหันหน้ามองกันเลยหกคน อ่าไอพี่คนกลางข้องไข่
กระเป๋าแย่ๆเล่นนะครับไม่เป็นไรนะครับ
ไอ้ดู ลืมขึ้นมาทำไมลงไปเลยลงไปเออ
เอา
ไปดูไปดูไตรเทพกูไว้
เออใช่ใช่ไปดูนักร้องคนเมื่อกี้ไว้ให้เขาหนีไปไหนนะ
ไม่ใช่ไปตั้งวงไฮโลเหรอ
เขาเป็นนักร้องมี character
อ๋อ